สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 มกราคม ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะสำหรับกำไล Amethyst เหลือไม่มากแล้วนะครับผมติดต่อไลน์นะครับหมอปอง MORPONG 999 เช่นเดียวกันนะฮะทั้งปรึกษาส่วนตัวและติดต่อ จองกำไล Amethyst นะครับ <coughs> โอเค ในช่วง ต้นปีนะฮะเป็นยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นปีหน้าฟ้าใหม่ โอเคชาวราศีมีนมา Pisces นะฮะช่วงวีคแรกช่วงสัปดาห์แรก ในปีนี้นะฮะ มาสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ มาครับชาวราศีมีนนะฮะ โอเค ในช่วงวีคแรกของคุณนะฮะคุณได้ The Justice Two of Cups และ The World นะฮะมี aspect ที่สำคัญในเรื่องของคู่ผมรู้สึกว่าคุณเองตัดสินใจและคุณเองจะประสบความสำเร็จ <laughs> ในวีคแรกนะครับผมชาวราศีมีนนะฮะถ้าคุณเองหลงไหลฝันใฝ่หรือชอบใครอยู่นะผมรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองลุยเลยนะฮะ Two of Cups นะฮะสานความสัมพันธ์นะครับผมสำหรับใครที่คือมันไม่ได้ จำกัดอยู่เฉพาะโรแมนติกแต่ถ้าเกิดในเรื่องของโรแมนติกอ่ะผมรู้สึกว่าตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จ เพราะคุณได้ Two of Cups The Justice The Justice เป็นสถานการณ์ที่เหมือนเขาเองก็รอที่จะตัดสินใจเขารอดูผลลัพธ์ของตัวคุณนะฮะผมรู้สึกว่านี่คือการขมวดปมในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับ partner ของคุณนะครับแล้วผมเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จเพราะอะไรนะคุณได้ The World นะครับผมในสถานการณ์ของ The World เนี่ยคือความสมบูรณ์ความ มั่งมีความบริบูรณ์เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามีอะไรก็บอกตัดสินใจไปเลยผมรู้สึกว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะมีมากนะอาจจะถึงสัก 90% ในสถานการณ์นี้ อันหนึ่งแล้วด้วยพลังงานของ Two of Cups เนี่ยที่สำคัญคืออะไรครับ Two of Cups เนี่ยแตกต่างจาก The Lovers ถามว่าทำไมในพลังงานของ The Lovers เนี่ยเป็นพลังงานของไพ่ในเด็กของ Major Arcana เป็นไพ่เด็กใหญ่เป็นไพ่ที่บ่งชี้พลังงานจักรวาลมากกว่า มากกว่าพลังงานของตัวคุณแต่ Two of Cups เนี่ยใน Two of Cups เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่พลังงานบ่งชี้ในระดับ internal หรือในจิตใจของตัวคุณ หรือในระดับ ตัวคุณกับ partner เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าไอ้ The Lovers เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ฟ้าประทานมันก็โอเคอยู่ มันก็อาจจะดูง่ายดูราบรื่น แต่ว่าในเรื่องของ The Two of Cups เนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบ Two of Cups มากกว่า The Lovers ถามว่าทำไม Two of Cups เป็นสถานการณ์ที่คุณเองสามารถผ่อนหนักผ่อนเบาเร่งได้เบาได้ด้วยตัวคุณเอง เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองควบคุมนะเป็นพลังงาน internal เป็นพลังงานของตัวคุณและ partner จะรังสรรค์ขึ้นมานะครับผมเชื่อว่าคือในสถานการณ์นี้ในความสัมพันธ์นี้ต้องเป็น action ที่เกิดขึ้นจากคุณ นะเพราะว่า Two of Cups เนี่ยมันไม่ใช่พลังงานในความสัมพันธ์ในเรื่องของความสัมพันธ์ฟ้าประทานที่คุณเองไม่ต้องทำอะไรแล้วมันจะประสบความสำเร็จได้ อันนี้คุณเองต้องทุ่มเท คุณเองอาจจะต้องทำอะไร แต่ว่าความสำเร็จเนี่ยมันถูกการันตีหรือมันถูกรับประกันด้วยอะไร ด้วย The World ซึ่ง The World เป็นไพ่ใบสุดท้ายของ Major Arc เป็นสิ่งที่หมายถึง สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่มันจะจบตัก อะไรอะไรอะไรนะหมอ จบตัก เกาหัว จบตัก จบตัก ตักนามสกุลบริบูรณ์ ตักบริบูรณ์ จบบริบูรณ์ <laughs> หมอเอาอย่างนี้เลยอะ <laughs> โอเค อ่ะอ่ะขำไม่ขำแต่ไม่เป็นไรนะ แต่ผมรู้สึกว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีมากจริงๆ ตัดสินใจให้สำคัญในช่วงต้นปีเนี่ยในสัปดาห์แรกนะครับผมดีมากๆกัลยาณมิตรก็ได้เรื่องของความสัมพันธ์ ที่เป็นโรแมนติกก็ได้ เรื่องงานเรื่องอะไรนี้แผ่วๆไปนะ แต่เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมของสถานการณ์ใน week แรกนี้กัน ภาพรวมของพลังงานจักรวาลนะครับ week นี้นะฮะ ถือว่าหนาวพอสมควร ถือว่าหนาวพอสมควร ผมไม่รู้ว่าหนาวไหมนะสำหรับใครที่อยู่อเมริกาด้วยกันเนี่ย ผมเชื่อว่าฟลอริดาเนี่ยสัก 50 ฟาเรนไฮต์นี่ผมก็หนาวจะแย่อยู่แล้วนะฮะ ต้องไปเอาถุงเท้ามาใส่นะครับผมเชื่อว่าพวกคุณเองอาจจะหนาวเหมือนกันนะฮะ หรือไม่หนาวก็แล้วแต่ถ้าเกิดใครอยู่ทางเหนือเหนือเนี่ย ก็อาจจะแบบหมอคะวันนี้ 30 ค่ะ วันนี้ 20 ค่ะ วันนี้หิมะตกด้วยโอเค ผมดูแล้ว อิจฉา คนที่อยู่รัฐทางเหนือเหนือนะครับ เพราะว่าหิมะตกกันแล้วนะน่าจะได้White Christmas กันใช่ไหมแล้วก็เริ่มต้นปีใหม่หิมะขาวโพลนนะครับผมระวังลื่นนะ <laughs> ระวังลื่นนะ คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเห็นที่ฟิลลี่นะแล้วก็ มีวันหนึ่งที่ผมเดิน ฟิลลี่นะเดินเดินเดินอยู่แล้วหิมะมันตก แล้วเขาโรยเกลือ พอโรยเกลือปุ๊บหิมะมันละลาย มันลื่นมากเลยนะ มันโหมันลื่นต้องระวัง นอกจากลื่นแล้วยังเขาเรียกอะไรมันเหมือนมันสกปรกมันมีแบบ dirt มันมีฝุ่นมันเขาเรียกอะไรโคลนมันไม่เรียกว่าโคลนมันเป็นดินตะกายเวลาคุณขับรถมันก็ติดขับรถปุ๊บแล้วก็ติดเข้ารองเท้านะ โอเค อ่ะนั่นคือ เรียกว่าอะไรดี ความยากลำบากของคนที่อยู่เหนือเนาะ <laughs> นะเราเป็นคนใต้นะเราคนเป็นคนใต้เราเป็นคน Floridian นะเราเป็นคนฟลอริดาเนี่ยนะชาวฟลอริดาเนี่ยเราก็จะสบายหน่อยเพราะว่าเราจะร้อน อากาศก็จะเหมือนเมืองไทยร้อน ร้อนนะครับผมอันนี้เนี่ยหนาวนิดนึงนี้ก็จะไปขนเสื้อหนาวมาใส่ โอ <laughs> เคอ่ะ พลังงานจักรวาลนะครับในช่วง สัปดาห์แรก ของปี มาประเด็นภาพรวมใหญ่ของทุกๆคนนะฮะ Change is imminent Change is imminent นะครับผมด้วยพลังงานของ The Tower เป็นสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่มากๆผมรู้สึกว่ามัน อะไรกับตัวของผมซึ่งตัวผมเป็นชาวราศีอะไรชาวราศีเมถุนนะครับโอเคThe Tower เป็นสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองอาจจะต้องเขาเรียก cleaning closet ก็คือมีปัญหาอะไรที่หมักหมมไว้มีงานการอะไรที่หมักหมมไว้มีปมประเด็นที่ขัดแย้งในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณเองไม่ได้เคลียร์ไม่ได้จัดการนะมันจะเขาเรียกว่าอะไรกำเริบผมรู้สึกว่า aspect นี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคภัยก็ได้นะหมายถึงโรคประจำตัวที่คุณมีโรคประจำตัวไหมถ้าคุณไม่มีนะฮะ ดีแล้วนะครับผม เขาเรียกอะไรนะอโลคยาปรมาลาภานี่อโลคยาปรมาลาภาจริงๆสุภาษิตนี้หรือพุทธนสุภาษิตเนี้ยผมไปหาเจอในช่วงที่ผมป่วยเป็นโรค เขาเรียกอะไรประจำตัวผมมีโรคประจำตัวเป็นโรคของตัวเองแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้อะไรอ่ะทุกอย่างก็มีแล้วนะ มีบ้านใช่ไหมมีคอนโดมีรถนะมีภรรยามีลูกมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะมีงานเป็นวิศวกร retire แล้วด้วยนะครับผมมีการลงทุนแล้วโอเคมีทุกอย่างแล้วก็มีโรคนะฮะผมเชื่อว่าเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นประเด็นของทุกๆคนนะฮะเพราะฉะนั้น อย่าไปหวั่นไหวกับมันนะฮะให้ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดาโลกนะครับโอเคไหมอ่ะผมรู้สึกว่าสำหรับใครที่มีโรคประจำตัว The Tower หมายถึงสิ่งที่มันอาจจะกำเริบขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องลุกขอไปหายาก่อน <laughs> โอเค ต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะ อาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะฮะสิ่งที่อาจจะละเลยประมาทเพราะฉะนั้นช่วงวีคแรกนะครับ อย่าประมาทจงอย่าประมาทนะครับผม คุณได้อะไรคุณได้ Ten of Wands นะ overwork เกินไปหรือเปล่านะฮะทำงานหนักมากไปหรือเปล่าผมรู้สึกว่า โอเคในช่วงต้นปี Ten of Wands เป็นสถานการณ์ที่ในเรื่องของงานอ่ะคุณเองรู้สึกว่ามีความรับผิดชอบมากจนเกินไปช่วงนี้อาจจะต้องรีแลกซ์นิดหน่อยพักผ่อนนิดหน่อยนะผมรู้สึกว่า อาจจะโรคที่มันอาจจะกำเริบใครมีโรคประจำตัวโรคมันอาจจะกำเริบได้คุณเองต้องพักผ่อนหรือว่าคุณเองจะต้องดูแลนะครับผมรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดน่ะบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คือผมอยากจะบิ้วอารมณ์พวกคุณนะแต่ว่ามันนานไปเดี๋ยวเอาสั้นๆตรงนี้ ผมเชื่อว่าเมื่อคุณเอง เติบโตมาระดับหนึ่งและอายุสักประมาณวัยกลางคนนะประมาณรุ่นผมเนี่ย นะไม่แก่เกินไป <laughs> ยังไม่แก่เกินไปยังไม่แก่เกินไปวัยกลางคนกลางคนใจๆกลางคนแก่ <laughs> ไม่ใช่ วัยกลางคนเนี้ยตัวคุณเองจะรู้สึกว่า เมื่อคุณ accumulate wealth หรือเมื่อคุณเองสะสม เงินหรืออะไรบางอย่างเนี่ย หรือ งานอะไรบางอย่างคุณจะรู้สึกว่า เมื่อคุณเองมีสิ่งที่สำคัญกว่าเช่นครอบครัวเช่นลูกเช่นภรรยาเช่นสามีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณให้นะฮะบางคนอาจจะเป็นบริวารหรืออะไรก็แล้วแต่บางคนอาจจะเป็นธุรกิจนะ ผมรู้สึกว่าทุกคนยอมที่จะทิ้งสิ่งเหล่านั้นเพื่อสิ่งที่สำคัญมากที่สุด กับตัวคุณเอง เพราะว่า คือสมมุติละกันสมมุติว่าตัวคุณเองเนี่ย มีปัญหาสุขภาพผมเชื่อว่าสมมติว่าเกิดมีปัญหาสุขภาพแล้วคุณเองต้องกลับมาดูแลสุขภาพอะผมเชื่อว่าในที่สุดนะยังไงเรื่องของสุขภาพเรื่องของwell being ของตัวเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับเราจำเป็นจะต้องยืนหยัดตรงนี้เพื่อ เป็นคนดูแลเป็นคนที่คอยสนับสนุน support คนที่เราต้องการให้เขาประสบความสำเร็จใน ขั้นต่อๆไป นะครับในวัยกลางคนเนี่ยมันจะไม่ใช่เวทีของเราอีกต่อไปแล้ว ในวัยกลางคนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเวทีของ รุ่นต่อไปเจนต่อไป หรือความมุ่งมั่นต่อไปของตัวคุณมันจะไม่ใช่เรื่องของคู่และมันจะไม่ใช่เรื่องของเงินแหละมันจะเป็นเรื่องของ สิ่งอื่นที่ตัวคุณเองให้คุณค่ากับมันนะครับคราวนี้ผมรู้สึกว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่ตัวคุณเองอาจจะต้องระมัดระวังอย่าประมาทแล้วก็ผมรู้สึกว่าความรับผิดชอบอาจจะมากจนเกินไปนะฮะ ตัวคุณเองได้ Wheel โอเค Wheel of Fortunes นะฮะ โอเค ในช่วงต้นปีนี้นะครับเบสิกแรกเลยนะคุณเองมีโชคนะคุณเองมีลาภนะตัวคุณเอง ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกลายเป็นเรื่องของทุกขลาภแหละนะเพราะว่าตัวคุณเองได้ The Tower มีบางสิ่งบางอย่างเสียหายผมรู้สึกว่ามันเป็นการคายพลังงานในเชิงโหราศาสตร์นะเป็นการคายพลังงานบางอย่างที่ไครอนนะไครอนเป็น ตัว entity หนึ่งนะฮะ ในโหราศาสตร์ตะวันตกไครอนเนี่ย เขาเรียกว่า past life healing หรือว่าเป็นคนไทยชอบรู้จักมันในเรื่องของกรรมเก่านะเรียกว่ากรรมเก่ามีเวรกรรมอะไรก็แล้วแต่แต่จริงแล้วไครอนมันคือการสะสมพลังงานหนึ่งไว้ เสร็จแล้วมันก็จะ release เมื่อมันจะปลดปล่อยเมื่อมีดาวอะไรไปกระตุ้นมัน หรืออยู่ในตำแหน่งที่ถูกกระตุ้น แล้วผมรู้สึกว่าสถานการณ์นี้ คือคุณเองอาจจะโชคดีเรื่องหนึ่งแต่ว่าอาจจะ ทดแทนกับอีกเรื่องหนึ่งคือเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังระมัดระวังยังไงคะหมอระมัดระวังในสถานการณ์ที่ถ้าเกิดตัวคุณเองได้ลาภใหญ่ นะหรือว่าได้โอกาสอะไรดีๆเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่คุณเองจะต้องทดแทนหรือ compensate สิ่งนั้น ออกไปนะครับด้วยพลังงานนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมผมขอ อะไรบางอย่างที่มันเล็กๆน้อยๆพอเพราะว่า ผมรู้สึกว่า อาจจะไม่คุ้มกันในสิ่งที่ต้องแลก นะ คุณได้ Two of Swords คุณได้ Two of Swords คุณอยู่ในทางแยก คุณอยู่ในสี่คุณอยู่ใน ทางแยกสองทางแยก ซ้ายกับขวา ในสถานการณ์นี้ค่อนข้างตัดสินใจยากพอสมควร ผมรู้สึกว่า อ่ะมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ตัวคุณเองอาจจะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อในต้นปีเลยก็คือคุณเองต้องตัดสินใจเลือกบางอย่าง แต่ว่าจะต้องทิ้งผลประโยชน์อะไรบางอย่าง หรือตัวคุณเองเลือกที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์บางอย่าง แต่คุณเองอาจจะต้องทิ้งอะไรบางอย่างออกไป เพราะฉะนั้น บางสิ่งบางอย่างมันมีราคาของมันนะ Everything has a price to pay นะ Everything has a price to pay คือมีทุกสิ่งทุกอย่างมันมีราคาของมัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณเองให้คุณค่าอะไร แล้วคุณเองจะยอมจ่ายมันเท่าไหร่นะครับผม โอเคไหม พลังงานสุดท้ายนะฮะ ในช่วงต้น สัปดาห์คุณได้ The Star อ๋อโอเค after you purge, after you cleaning the closets นะฮะ หลังจากที่คุณเอง release อะไรบางอย่าง หลังจากที่สถานการณ์มัน crumble down คือสถานการณ์มันแย่ มันตัดสินใจมีโชคเข้ามา คุณเองจะเห็นเป้าหมายใหม่ ผมรู้สึกว่าใน week ต้น week แรกของต้นปีเนี่ยเป็นอะไรที่ตัวคุณเองจะเห็นเป้าหมายใหม่ของชีวิต คนใหม่ของชีวิต รู้แล้วว่าตัวคุณเองจะดำเนินชีวิตในลักษณะไหน ในวิถีไหนของตัวคุณ ผมเชื่อว่าจะมีทั้งโอกาสดีๆ ในเรื่องของการเงิน ถ้าตัวคุณเองต้องการเงิน แต่ระมัดระวังว่าจะสูญเสียเรื่องอื่น ๆ มีโอกาสดีๆ ในเรื่องของการงานนะฮะ แต่คุณเองก็อาจจะสูญเสียอะไรบางอย่าง เช่น มี job offer เข้ามานะฮะ คืออย่างนี้ ในสถานการณ์นี้เนี่ยถ้าใครไม่รู้เนี่ยผมเนี่ย retire เนาะผม retire เรียกว่าอะไรเกษียณอายุนะก็คือretire เกษียณอายุแล้ว ในขณะเดียวกันก็มีงานที่ offer ผมเข้ามาเหมือนกันคราวนี้ผมรู้สึกว่าผมอาจจะต้องนั่งคิดว่าไอ้งานที่ผมไปทำเนี่ยมัน fulfill มันเติมเต็มความต้องการของผม ในเรื่องใดบ้างเรื่องเงินไหม เรื่อง สถานะทางสังคมไหมเรื่องของความสัมพันธ์ไหมอะไรแบบนี้มันคือการไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันกระทบ มันคือมันต้องใช้เวลา สูญเสียเวลาไปมีความรับผิดชอบ แล้ว ถ้านับเวลาที่ผมเกษียณอายุมาเนี่ย ก็ได้เวลาประมาณ1 ปี 2 ปีประมาณนั้นประมาณ 1-2 ปีแล้วผมรู้สึกว่า เวลาที่ ผมอยากจะใช้เนี่ยในแบบที่ผมต้องการใช้เนี่ยถ้าผมกลับเข้าไปทำงานผมอาจจะได้เงินเยอะมากขึ้นมาแต่ว่ามันก็จะไม่มีประโยชน์เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าผมจะเอาเงินนั้นไปทำอะไรต่อไป หรือผมรู้สึกว่าผมพอใจกับสถานการณ์ที่มีอยู่ในตอนนี้มันเลยเป็นความแปลกว่าถ้ามีงานเข้ามาอะไรเนี่ยน่าจะคว้าไว้แต่ถ้าเกิดมันเป็นงานที่น่าสนใจแล้วมัน fulfill ผมแล้วมันก็ไม่ได้ใช้เวลามากจนเกินไปของผมแล้วผมยังใช้ชีวิตอยู่กับชีวิตที่ผมต้องการในเรื่องต่างๆเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของงานเรื่องของความแข็งแรงสุขภาพนะเราต้อง คือเรื่องของสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ ถ้าใครไม่รู้เนี่ยผมก็แนะนำว่าคุณควรจะออกกำลังกายอย่างผมเนี่ยผมไปวิ่งออกกำลังกายที่ park เนี่ย ทุกๆจันทร์พุธศุกร์เลย นะครับผมและอาจจะมีแถมในช่วงเย็นของวันอังคารหรือวันพฤหัสว่าอาจจะออกไปเล่นบาสอะไรเพิ่มเติมเพื่อทำให้ร่างกายของเราเนี่ย แข็งแรงฟิตอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ก็ สิ่งที่เป็นพลังงานจักรวาลที่เข้ามาก็คือมีสิ่งใหม่เข้ามาโชคชะตาจะผกผันพาให้คุณเองเจอโอกาสใหม่ๆแต่โอกาสใหม่ๆคุณเองก็ต้องมาขบคิดว่า มันใช่สิ่งที่คุณต้องการมัน fulfill สิ่งมันเติมเต็มสิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือเปล่าสำหรับผู้ชมที่อายุมากๆแล้วเกษียณอายุไปแล้วตัวคุณเองอาจจะดูว่าฉันขอใช้เวลากับ ครอบครัวใช้เวลากับการดูแลสุขภาพของตัวคุณอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญหรือว่าถ้าเกิดใครที่ยังเริ่มสร้างตัวสมัยอายุสัก30 20ถึง30เนี่ยตัวคุณเองก็อาจจะเฮ้ยต้องทำงานกำลังวังชายังมีอยู่ต้องทำงาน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 เก็บเงินเก็บเงินเพราะตัวคุณเองอาจจะยังมีเงินไม่เพียงพอนะครับผมในช่วง 30ถึง40 ก็เป็นช่วงที่สำคัญเช่นเดียวกันว่าตัวคุณเองจะต้องเลือก partner ที่ เขาเรียกอะไรจะ support คุณหรือว่าจะสนับสนุนชีวิตคุณให้เจริญก้าวหน้าไป เพราะฉะนั้น ทุกๆช่วงชีวิตมี way ของมันมีเส้นทางของมันนะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่จะต้องการปรึกษาส่วนตัวในจุดใดของเวลาจุดใดของชีวิตของคุณก็เข้ามาปรึกษาผมก็ได้นะครับผมปรึกษาส่วนตัว add ไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะ สร้อย amethyst นะครับผมเชื่อว่าเหลืออยู่ประมาณ 2 เส้นแล้วนะครับแล้วตอนนี้อาจจะไม่ต้องรอนานเพราะอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะส่งผม handmade จากที่นี่ส่งไปที่ไทยนะครับแล้วจากไทยเนี่ยก็จะส่งต่อเพราะฉะนั้นจะ save เวลาเพราะว่าการส่งจาก ที่อเมริกาไปที่ไทยเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์ นะครับแต่เนี้ยของอยู่ที่ไทยแล้วเพราะฉะนั้นก็จะส่งไปที่คุณน่าจะไม่เกิน 1 อาทิตย์ทั่วประเทศนะครับยกเว้นว่าคุณอยู่ในจังหวัด 3 ชายแดนภาคใต้ซึ่งผมส่งไม่ได้ <laughs> หรือไม่รู้เหมือนกันนะถ้าไปรษณีย์ส่งได้ก็คงส่งได้ <laughs> อ่ะและนั่นก็คือพลังงานที่ผมเอาฝากนะครับผม